สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เมย์ก็จะมาทำเมนูผัดฉ่าปลาดุกนะคะ <laughs> ก็ปลาดุกซื้อไว้ ก็ไม่ได้ ยังทานไม่หมดเลยนะคะ ซื้อมาเป็นกิโลก็แบ่งออกมาทำ ก็ยังเหลืออีกนะคะ ก็แช่ช่องฟิตไว้นานแล้วก็ มันก็จะไม่สดเนาะ นี่ก็เลยเออเอามาทำผัดฉ่าทานดีกว่านะคะ ก็ตั้งกระทะร้อนแล้วนะคะ นี่ก็จะใส่นี่นะคะพริกขี้หนูจินดากับกระเทียมนะคะ ที่เมย์โขลกไว้นะคะ ก็จะนำมาผัดให้มันหอมก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็จะเอาน้ำคั่วถ้วยเก็บไว้นะคะ ก็ผัดจนกว่าพริกกับกระเทียมนะคะก็ถ้าใครชอบแซ่บๆก็ใส่พริกขี้หนูสวนผสมก็ได้นะคะ แต่เมย์แบบก็ทานเผ็ดกันพอสมควรนะคะ ไม่เผ็ดมากแล้วเดี๋ยวจะมีพริกใหญ่โรยตั้งหากอีกนะคะ พริกสีเม็ดใหญ่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ผัดให้หอมก่อนนะคะ ก็พริกเริ่มหอมแล้วนะคะ เมย์ก็นี้นะคะปลาดุกนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดนะคะด้วยน้ำเกลือนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ มันก็จะ ไม่เป็นไม่คาวนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เอามาล้างนะคะอีกทีนึง ก่อนที่จะเอามาทำนะคะเพื่อนๆค่ะ ปลาก็จะไม่คาวแล้วมันก็จะหมดเมือกนะคะไม่งั้นพวกปลาดุกปลาพวกนี้มันจะมีเมือกยางๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ลองรอ แล้วก็ จะเตรียม เครื่องปรุงก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะก็ เราก็จะให้ปลามันสุกหน่อยนะคะ ไม่ให้กระทะแห้งแล้วไหม้เมย์ก็จะค่อยๆเติมน้ำนะคะ คน คนถ้วยนะคะ ที่เมย์ใส่พริกลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ รอให้เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวปลาจะขาว น้ำที่เมย์เติมไปเดือดแล้วนะคะ เมย์ก็จะใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อยก่อนนะคะ เหมือนเรารวนปลาด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ จะใส่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็นี่นะคะพริกไทยนะคะพริกไทยก็จะสุกยากเราก็จะใส่ไปเลยพริกไทยเม็ดนะคะเพื่อนๆค่ะ ผัดไปกับพริกปลานะคะผัดไปกับปลา มะเขือนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดเสร็จหั่นนะคะ แล้วก็แช่ด้วยน้ำเกลือนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็จะใส่ไปเลยนะคะ จะคนนิดหน่อยก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ชิ้นใหญ่ไปหรือเปล่ามะเขือนี่ <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ให้ผักแบบ มันสุกนิดนึงก่อนนะคะ เดือดแล้วนะคะ เมย์ก็จะปรุงรสแล้วนะคะ เพื่อนๆจะใส่น้ำมันหอยไปก่อนนะคะ ก็ใส่ไม่มากนะคะ เพื่อนๆค่ะ ปรุงรสภูเขาทองนิดหน่อยก่อนนะคะ ก็รสดีนะคะ รสดี ใครชอบผงนัวก็ผงนัวได้เลยนะคะ ก็เมย์จะใส่ผงปรุงรสแล้วแหละเมย์จะไม่ใส่ผงนัวนะคะ เลือกเลือกใส่อย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะว่าเมย์จะไม่ค่อยทานพวกผงชูรส ด้วยกันนะคะ ตัดน้ำตาลนะคะ ตัดโด่ลงไปนะคะ เพื่อนๆค่ะ ทีนี้เราก็จะรอให้ผักแบบสุกนะคะ เพื่อนๆค่ะ มะเขือนะคะ ถ้าใครชอบทานกรอบๆก็ไม่ต้องให้สุกมากนะคะ นี่ก็จะเคี่ยวอีกนิดหนึ่งนะคะ มะเขือ นี่ก็จะใส่นี่นะคะ ใบมะกรูดนะคะ เพื่อนๆค่ะ โรยไปนะคะ หอมๆ ก็กระชาย กระชายซอยนะคะ ซื้อมามันเป็นแพ็คมานะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ลองล้างทำความสะอาด ผักสุกอีกนิดนึงนะคะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราไว้มาชิมรสกัน นี่นะคะ พริกสีสี นี่ก็ใส่ไปนะคะ มันจะเผ็ดมากไปหรือเปล่านะคะ ก็คนให้ทั่วนะคะ เพื่อนๆค่ะ จะรอให้ผักมัน เซ็ตตัวสุกอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็มาชิมรสกัน เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเมย์ก็จะผ่อนไฟนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะชิมรสนิดหนึ่งนะคะ ว่าที่เมย์ปรุงรสไปมันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อืม ก็โอเคนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเมย์ใส่ อันนี้อีกนิดหนึ่งนะคะ ซอสภูเขาทองนะคะเพื่อนๆค่ะ แค่นี้เองนี่ก็ได้แล้วนะคะ รสชาติของเมย์นะคะ ก็ นี่ก็ พอแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เมย์ก็จะใส่ใบกะเพรานะคะ นี่นะคะ เด็ดแล้วก็ล้างทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เมย์ก็จะโรยไปเลย เมย์ก็จะปิดไฟก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ เพราะว่าใบกะเพรา กลับไม่กี่ทีก็ใช้ได้แล้ว ก็ นั่นเสร็จแล้วนะคะ เมนูผัดฉ่าปลาดุกนะคะ ผัดฉ่าปลาดุกใส่มะเขือนะคะ ของเมย์นะคะ เพื่อนๆค่ะ น่าทานไหมคะ ก็คนให้ใบกะเพรามันสลดก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็รอบนี้ปลาดุกก็ชิ้นโตมากเลยนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วก็ได้ผัดฉ่าปลาดุกมาทานกันเลยนะคะ นี่นะคะปลาดุกชิ้นโตๆเลยนะคะมะเขือก็นี่นะคะกรอบๆเลยนะคะ สดเขียวน่ารับประทานนะคะเพื่อนๆค่ะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะ ผัดฉ่าปลาดุกนะคะ เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ Thank you so much my friend for you support my me channel on the time and for you watching คลิปวิดีโอ cookie yummy my me channel. Thank you. Bye bye love love ค่ะ